ธารน้ำใจหลั่งไหลช่วยแม่นกน้อยอุไรพรแห่งวงเสียงอีสานที่เจอวิกฤตโควิด สิบเก้า คู่ชีวิตพ่อหลอดป่วยหนักและต้องดูแลทีมงานหลายร้อยชีวิตจนต้องประกาศขายบ้านตองห้ารวมถึงแม่นกน้อยได้โชว์ไลฟ์สดคอนเสิร์ตแปะเบอร์บัญชีให้แฟนๆได้แสดงพลังล่าสุดวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาฝนธนสุนทรที่รักและผูกพันกับแม่นกน้อยมานานได้บินไปร่วมงานร้องเพลงไลฟ์สดช่วงหนึ่งทุ่ม ฝนโพสต์ว่ากำลังเดินทางไปร่วมคอนเสิร์ตรวมพลังเพื่อพ่อผู้สร้างตำนานรับชมการไลฟ์สดผ่านเฟซเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรก้อยอีสานลำเพลินเริ่มตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึง หนึ่งนาฬิกานะคะฝนจะร้องประมาณหนึ่งทุ่มสมทบทุนช่วยคุณพ่อหลอดผู้ก่อตั้งวงเสียงอีสานที่กำลังป่วยหนักจนต้องอยู่ห้อง ซี ซี ยู ได้ที่บัญชีกนิษฐาสุขสำราญธนาคารกสิกรไทยบัญชีเลขที่ ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด สาม หก ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ ขอกำลังใจให้คุณแม่นกน้อยอุไรพรด้วยนะคะก่อนที่ฝนกับแม่นกน้อยจะอัดคลิปพูดกับแฟนๆว่าคอนเสิร์ตเบิ่งฟรีไม่มีขายบัตรออนไลน์แต่ปักหมุดเบอร์บัญชีไว้ให้พี่น้องแสดงน้ำใจมาลัยออนไลน์อย่าใช้คำว่าเรี่ยไรหรือรับบริจาค เป็นการแสดงพลังศิลปินของลูกๆครอบครัวเสียงอีสานซึ่งฝนธนสุนทรก็คือหนึ่งในลูกของแม่นกน้อยอุไรพรคนหนึ่งซึ่งรู้สึกอบอุ่นมากเมื่อมาไลฟ์สดกับแม่นกน้อยในวันนี้ ซึ่งฝนเองก็ขอขอบคุณสำนักข่าวทุกๆสำนักขอบคุณแฟนๆศิลปินทุกๆแขนงที่เป็นพลังให้กับแม่นกน้อยและก็พ่อใหญ่หลอด เราต้องก้าวข้ามผ่านไปพร้อมๆกันกับทุกวิกฤตนี้นะคะ พลังน้ำใจจากทั่วสารทิศแห่มาช่วยแม่นกน้อยและวงเสียงอีสานต่อเนื่องแบบนี้เชื่อว่าวิกฤตจะผ่านพ้นไปด้วยดีที่มาของข่าวจาก เฟซบุ๊ก ของฝนธนสุนทรและวงเสียงอีสานและแม่นกน้อยอุไรพรครับ